สวัสดีจ้ะพี่น้อง แม่น้อยทำอะไร จะเอแทนแทนแทนหมูกรอบน่ากินไหม อยากกินบ่พี่น้องเฮ็ดหมูกรอบไปแล้ว ต้มพะโล้ไว้แล้ว จะเป็นเมนูอะไรไปไม่ได้นอกจากก๋วยจั๊บนะจ๊ะ แม่น้อยบ่มีอันตับหมูแม่น้อยก็เอาเครื่องในเป็ดกับกระดูกเป็ดจ้ามาต้ม เดี๋ยวจะทำก๋วยจั๊บกินกันนะคะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยังบ่หิวอบไปสักก่อน รอสักครู่เดี๋ยวสิจัดถ้วยจัดใส่ถ้วยให้พี่น้องดู อันนี้แม่น้อยอบในเตา หม้ออบลมหม้ออบหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะแม่น้อยใส่ไฟร้อยห้าสิบนะคะ นี่ค่ะ มันจะออกมาสวยมากเลย จ้ะพร้อมแล้วจ้ะมาเด้อค่ะกินก๋วยจั๊บด้วยค่ะเด้อเครื่องเน้นๆ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในไก่กับโอ้ยเครื่องในเป็ดกับกระดูกเป็ดเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นไข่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 นะคะขอไอไข่ หมูกรอบเพียบปรุงไปแล้วค่ะเหมือนเดิมเผ็ดเปรี้ยวหวาน บ่ว่ายังหลายพี่น้องฟาดเป็นกะละมังเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยซัดเป็นกะละมังไปโลดความแซ่บบ่ปามีไผเนาะพี่น้องเนาะว่าเราหลายใหญ่ห่าง มา น้ำพะโล้เฮายังเหลือ จวดจวดพี่น้องจวด คนแล้วเรียบร้อยปรุงแล้วพี่น้องบื้อแต่แซ่บบ่คะสตรีมค่ะสตรีม อืม แซ่บ แซ่บที่หนึ่งไม่มีสองเป็นรองใครเนี่ย คุณนะเครื่องเน้นๆเด้อจะเด้อจับเด้อจะจับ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  มาพี่น้อง เฮ็ดเป็นกะละมังปานจะกินหมดเนาะ อืม หมูกรอบ กินก๋วยจั๊บต้องน้ำคุกคิก น้ำไม่เยอะ อืม ขอคำแขนกินได้ปวดแขน อืม ไข่เน้นๆ เลิศ ตับเป็ดพี่น้อง อืม เด้งดึงเด้งดึง หัวใจเป็ด อีกข้างหนึ่ง อื้อหือ กึ๋นพี่น้องกึ๋น อากาศแบบนี้มันต้อง กินพวกจังสีพี่น้องมันจังเข้ากัน อืมฟิน กึบกึบกึบ หมูกรอบ กินแบบนี้คิดฮอด ตลาดเช้าเนาะ อืม กึนเป็ดสุดยอด ไปตลาดแต่เช้าๆตีสี่ตีห้า ซื้อกับข้าวแล้วนั่งซดก๋วยจั๊บ ซ้ำแม่น้อยกินนี่ สามคนพุ่นล่ะ อยากกินเนาะ เห็นเขาลงขายในเฟซบุ๊ก ชุดละหกสิบโคน เคยซื้อมาน่ะ บ่อิ่ม ซ้ำแม่น้อยกินนี่ก็สามจุดพุ่นล่ะ เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บ จานเฮาบ่อิ่มบ่คัก อืม ฟินมาก พ่อใหญ่ก็เป็นย่างเมืองหนังแล้วก็สูบยา พ่อใหญ่ก็ เบิ่งหนังหิวแล้วก็ออกมาหาแนวกิน อันนี้อะไรมันเนาะ อืม กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนเป็ด หอมหอมหอมเครื่องพะโล้ เผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม กินเพื่อพี่เพื่อน้อง เมื่อต้มพะโล้ไว้แต่เมื่อคืนเนี่ย ให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำ อืม อืม เว้าพื้นพะโล้เนาะ แห้งต้มแห้งอุ่นแห้งแซ่บ สำหรับคนที่มัก ไข่ขาวเด้งเด้ง แห้งความมือความฟื้นหลายๆมือแห้งอุ่นแห้งแซ่บ สมัยซื้อมันอยู่ ที่พ่อแต่พะโล้แบบ ต้มปุ๊บขายปั๊บ ไข่ขาว มีสีซีอิ๊วอยู่แต่ว่าพาไปข้างในแล้ว รสน้ำซอสน้ำพะโล้มันบ่เข้าในไข่ พอต้มไว้ค้างคืนเนี่ย มันจะแซ่บหมดไข่แดงไข่หยังก็แซ่บ อีกอันหนึ่ง การต้มพะโล้ สังเกต ให้สังเกตไข่ สีไข่ขาวเนี่ย ถ้าดำแบบ ดำปึ๊ดขุ่นมัวเนี่ย เขาเน้นซีอิ๊วดำ ถ้าเป็นสีน้ำตาลออกดำแต่ออกทองๆเหลื่อมๆ เขาเน้นขั่วน้ำตาล ให้มันใหม่ สีอะไรแซ่บ สีที่เขาขั่วน้ำตาลแล้วมันใหม่แล้วมันแซ่บ ถ้ามันออกสีดำปึ๊ดน่ะไข่น่ะแล้วก็ออกขุ่นๆน่ะ คือเขาเล็งเฮ็ดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วเน้นเขาใส่เน้นซีอิ๊ว พะโล้น้ำตาลขั่วจะแซ่บสุด สังเกตที่สีไข่ค่ะ อย่าว่าได้ลางคนบ่ฮู้เด้จ้ะ ซื้อกับข้าว ซื้อมากินได้แต่บ่รู้ว่าอันใดจั่งใดก็มีเด้ในบางสิ่งบางอย่าง อืม เส้นหมดเกลี้ยง เหลือแต่เครื่องล้วนๆเลย คัก สะใจ สมกับความอยากมากๆ ตับเป็ดค่ะ อืม ทำยังไง <laughs> ไปกินของแซ่บ เอาละจ้ะ อำลาพระจากพี่น้องนะบัด ก๋วยจั๊บเครื่องแน่นๆเดี๋ยวลวกเส้นใส่เหลือพะโล้อีกหน่วยหนึ่งแล้วก็เหลือข้างในอีกหน่วยหนึ่งนี่อีกถ้วยหนึ่งหมูกรอบก็เหลืออีกสามชิ้น ได้กินอีกคาบหนึ่ง อืม ไปแล้วจ้า เดี๋ยวรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า